บันท no. ึกยอดจีนนู้นเนาะกุยราเชียนี่เสดนะกุยราเชียเนี่เสดจะกุยชีกุยชีรู้โปรแกรมเตอร์อยากรู้ลิฟท์ไฟายกชีรู้โปรแกรมที่เรารู้ว่าเนาะแคทโจว่าบันทึกเกมพิฝ่าเนาะสายะถ้าเขาบอกเนี่ยเมนต่อจีกุจิกของเราเตนเ่เลยเจกุจะจีเตนเ่ซะนะโม่อหรือกุจะจีงของชนเนจะคอมเมนต์ที่เราทอสายเจาน่าเอ้กูว่านาะ กูเทเลลราเอาไดวิดีโอนักเตัวเปเชเดอร์กับเปจาวาเซอร์ลิจะาเซอร์ฮคอมหลอก็เล่นเจอรลิฮอกคอมหาเจาเลี้ยงสต้องซื้อนั่นหรอนี่ลิ้นเจอลินี่สต้องนะฮะกูเคตัวเจ้าเลี้ยงคอมนะสายตัวเขาจะกูเชลิ้นหอวสต้องจีกูเลี้ยงฮอคอมซื้อจีกูเคตัวเจ้าพงยืนเลยนั่นนู่นนั่นนีอยาว่ารู้อ่ะเหนกูเล่นฟไฟน่มันกูชิลุเอลดี้เพย์เยอรน่ะนู้เนา เออดีเพเยอร์น่ะนะรู้ว่าความมั่นใจอะเยอะๆก็เนี้ยใช่นะึงรู้จงลอ,อยอ่ะรู้จงอ,อย่าเลยนอนหะน้ารู้เอีอดนะีเพเยอร์อย่ากเอีอดีเพเยอร์น่ะมันหนึ่งเมื่อจุดดินเตาจะขอจุดดียวินิจาอีรู้เอีอดีเพเยอร์นะ่ะมันเน,นี้ยเล่นว่าหนึ่งชัค้างนะรู้เมาส์ชิล,ล็อกนะมันหนึ่งเล่นเตาจงห้านะรู้เอีอดีเพเยอร์เนาะจีจุดดีมนนดันในตรงนี้เนาะอ่ะ จีนี่ชีหคอมในจินี่เมันดาวโลกเราเตาอินเทอกอมมุตินเออเาจอต่อโเราเตาน่ะผมจอตกูตกาอยู่ทุกเออถวานมึงกามใช้จินมัมึใช้ตุลินโฮเราเตาอยากอ่าจรู้อยดีเพี้ยนนจีนี่จีรินเตาอยดีเพียนนี่มันต่อกกึนนะยานี่มันดาลินเตร์สุลาเตานะเฮยานี่มึงใช้โฮอยู่ทุกนะสายอ่เอยกปิบื้อเากูมึงใช้ฮอยู่ทุกเขียนี่มืนดาวโลกค่ะน่ามายาเขาดาลกิ่งยุ่งย่งยิ่งชอบตตัวอยู่นะยา นี่โชว์จะสอนอ่ากุมาโชว์เด่ท้ายอ่างคุมาโชว์เค้านี่นะก่อนนะก่อนนี้มึงดาวโลกเขาต่อมาที่ยังยี่ย่อนี่มึงโชว์เียสอนลิ้นอ่านี่มึงโชว์แต่เรื่อขนายอย่างสอนวิธีลากหัวผีไฟเยอดีเพย์เยอร์ลอยอย่างที่นี่ว่าโชว์จะสอนลิ้นผีไฟนี่โชว์เียสอนกุมาโชว์เด่ย่งมาโชว์เียสอนอ่าลิ้น อ่าโชว,ว์เป็นภาษาคาราโอเคฮนะสว่สวนส่วนลิน้นโชว์เอ่อฟีไฟอ่าเยลดีพเพยเยอร์นะ่ะสุวนหลัเตาอย่างอุ้มอุ้ยเยลดีพเพยเยอร์นะสุวนอ,อ่าอ่านี่โชว์ในส่วนะวหลักเตานะ ส่วนลินลเยอดีพเยอะน,นาะอย,ย่าจีเราเยอะเคลานเรนเลยเคลาเจอลนนอเนาะอย่างในชนุจะสอนวิธีตั้งค่าเยอดีเพเยอะเรอยังเติอ,อย่างก่นะอ่าจีในยงเล่นนอจีถอดเติรเรานนอจีเนี่มุยงนีปิจืจะเด่นน,อน,น้อเนาะอย่างนี่ว่ากูเคลขอเนี่มึงกาเลยนี่มึงใช้ละตัวแบบนะของง่ายชเลยนะเนี่งา่ายหมดตัวขเนา,น,านี่มึงตีเกลืะได้นะออเคเนี่ยมึงใช้เลัเด่นนอย่างจีเราเยอะ lấy cho là tụ linh cho nó nó sai à lấy một tụ là yếu đi bây giờ là chỉ nên muốn đào lộc tụ yếu đi bây giờ là na chỉ được mà cho cô cho hồi thì nên sẽ chỉ nên tì kia hồ à tụ nó chỉ nên tì kia à nên họ thì nói của tụ máu là na nên muốn tí kia nó ta giống nè à chỉ giờ lấy là cho cho là đến nào họ cá là thời nên nó na nên nó นี่ตีเนขอขานะเั้แ่สเยียนอย่างนี hina, er wireless, sudden, ่ตีเกไปเขาจนยแต่เรนาอย่างแล้วแต่เราก็น้ดาลกอย่างนี่เราจะอ่าเป็นเวชั่นงเป๋วเวช่าปลนปน่อยนี่นี่มันดาวโลกเวชั่าปลนะนี่มันตีขอจินี่มันดาวโลกหลอด้ะเนี่ยดาวโลกตัวของเนาะนะเนี่ดาวโลกหลอซอนะเจรู้ว่าปัญหาที่จรเนี่เขานายอย่างทีตชิมารู้เอดีเพียร์นาะมาอยช่วยเนี่ยรองคอมมยอนะนี่เรองคอมมุชอ นี่เล่นต่อยงเขาจม่อนในเนต๊อยางก็เท่าแต่ชีมันน่ว่ามันจะกังจลาจยางเจบัญหาที่จเนี่ยรู้ว่าโปรแกรมน้อยเหรอรู้โปรแกรมนัมันหน่เลนตจอง่ะนี่มันต้ริบตะกุเขนเนี่ยต่ยงาปัญหาที่อ๋อรู้ว่าเนี่ยแต่กูเสียรอคโจนัาน่ะกูชีรู้โปรแกรมนั่นนะโอเคนุ่งนอนนะ อ่าล e ู้ปกแก่นนะอย่ารู้ว่ากุชิลาว่าเคลจออย่านี่มันเต่าอย่าเจอเรียกเขาน่อยอย่าแบรนดีแคมนะอย่านี่เจอเต่าร้องแบรนดีแคมนะจีแต่เราเนี่ยรู้น้องบันทึกโตยงข้างหน้าเจอรูกเขากระงรู้น้องสามารถบันทึกโตหลายอย่างก็นะรู้น้องมันชิดั้งเจมส์จูดินเต่าอย่างนี้มันเต่าเจอเรียกเขาปะตาเดนนี่อย่างเรียกกุกเคียปะตานเล่นแต่อย่างนี้ชิงกษเสียเ่นี่มันเต่านี่มันเต่ายุทธุเจนเต่าเจอเรียนเดินนะมาเมกูรู้น้องชอบโตหเท่อย่างนจองชอโหัวไตว่า คเนะี่ยช่นี่มันกีมติตุลินน่ยดอลลนะรู้น้มานเนี่ยแนี่ e ดอลลรรู้แหมือขีนนมานเนีน่ยเหลือ <okay>. ผู้สิสโกออนทีสิเจลบันทึกช้่ะรกบันทึกดยเชนนะเชมานี่ยมบันทึกอะไรรู้มือขีนี่ยดอลลา์อไรรู้มือขีนจีว่าเนี่สามารถบันทึกโตฮะนะอีสมมงออสมมงเนี่ยยู่บันทึกตตันเท่านาปอจังนาะูนอนนะอ่าเจอกันสายจนยง อยากเียามาเปิดตัวเป๊ใช้ยรู้นอกูเปิดน่ะรู้นอรู้นอจ้ะขอนออยางรู้เน่นอจีนัดตังจีจงนอหน้านอนัตตังจีจงนี่รู้ว่ากูบันธทืตัดสินนอได้รู้มันนัดตั้งจีจงนี่นอหน่ะเจียวอยากจะเนี่ยเขาเลือเทือเขาชิงเขาเชียเขาเตือนนอหระคอมเมนต์ตัวตกูมาว่าเขียนล้วเนี่ยเขาว่าตอนสิตอนเด้น่ะอยกกูอยากเทียเป๊ะโมว่าเต็มแก็บเนี่ยจะเขาไม่จะน้องเลย กเตมแกนอย่างเจเจรถเชกูห้อจของเจกูติมจะไเจอรี่นี่เชียซานอย่าตอเนี่เราต้องการยู่ว่าอยูดเพตชินเนี่มากูหอมะหลังนอยางเจกูชิทางเจกูเทตอของเตมเนี่ยชบ้านกูอกเงจนนี้เต็มย่ะเจอันจะ้ปลีนนนะนะเปยมูเติมแกนเนี่เจเปยชมังกาลวตัวเวบว่าอาชีแวบของปรเตนนะนะสอย่าตัวเว็บติมแพ็กรีไฟเลยนะ จะอยู่จู่แค่นีคนตนี้อย่ตึมเตาเกลนมนี่อยู่จูมันเงี้ยนะหนี่ตึมเบิร์สสต้งนะจู่มันเงี้ยน่เบิสสต้องนี่เก่าชิพักกิบตัวย่างนี่ตเนี่ยตึมเก่าชิพักกิบนี่เตินี่จ่าสอย่างถ้าชิมมานี่ตินี่เก่าชิพักกิบนะจ๊ะจีนี่จู่เตึมนี่ย้อมาบเก่าชิพักกิบจอตโหนี่ตึมเบอร์สสต้งเลยเบิร์หูนะจนี่หมาหมูเติมน่าอยากจีกูแค่เปมึมเติมเชียร์กันแล้วกูเทย้งกับนี่เติมของ nên muốn đồ thì lúng bê là chỉ nên số tiền cò ơi bắt nên số cò ờ nên nên đầu lên chứ nên đầu trở lên nọ nào nên đầu và khó kia ạ ok nên đầu trở lên hả nào nên đầu và của show này cò ขนอ n น่โตเจอเลยขนอจ o นี่ inter ไปเลยนี่อเนี่เราต้องไปเลยอยากนี่โตนี่นอนซื้ออยากนี่ิน i n t ร์ไปเลยโอเคเท่าเตอร์เเนี่ยเรเลย n จบ้านอจ J นี่เตะเกมต้องโตเราตัวนี่ใส่แต่นี่เติมเกมนล้วชิอ่าเจ็บบ้าน no J เปเติมโตฟีไฟนะเปต็มโตฟีไฟนะเจ็บอปู่จุดมุ่เลือกขอฟีไฟนันนะเจ เลือเราหมุตัวคอฟีไฟนะยใมญ่เจนี่หมุตัวคอฟีไฟน้อจีนี่ติบนี่กดเข้าไปเลยอย่างนี่กดเข้าไปผีไฟนะจีบัดน้อยเตอาเราคณะตั้งเราเนี่ยยังจงใช้กูยงในนี่เต็มตัวนั่เบ้าจีนี่จีนี่จีกกูเต็มนี่แหละนยอยในนี่ว่าเต๋าจีนี่เต็มนี่กันั้นะจะขอนอื่นเลยเนี่ยจะเลือบบักอ่า กำมันกำนันนะเนี่ยจะบานนี่ต้องการเรื่องเนี่เติมปิช์ปิชนะสายตัวอย่างเนี่ยนิติขอนอนงขอนอนจีนิติเกขอนอนซือาไม่ทือเกตเรืองขอนอนนะอ่าเนตืนรื่อนิติเกขอนอนจรอไม่ือเขอนอนะโอนี่ปอกต้งไม่ือเกขอน้อโอเคนีตืนีอนจีนิติจขอนอนจีบัตรอนอนจลายลือเลยในม้วนมวโเบอร์ละจัวหยับม้วเบอร์ละจีมวโตวีซ่าเนามาเยอยมมักของธนาคารนะ มาเทเล่น่าเนาะเติมไล่ออกบาบิซานนะนะจนี่เติมโฮบิซาแเ้ามดอลเตาเนี่ยเนี่ยมชุ่มมอจอนี่ยช่มมอเปิดตัวบันสีนี่กับเราว่าเด็บาบิซานรนี้มันนี่เทเล่เต้มเตาอ่ะนี่จะชุ่มมอเดบาบิซานี่ยนี่เติมชุเตาอยากจะเป้เติมจะเปชุ่มมอจะเปตมหอมเบอร์สตงซื้อน้อจ้นี่จุดติัวของน้อยอย่างนี่จุดติดของน้องยันเจนี่ยันจงะนี่ยติ๊กทอเน้อง่อเม่เธอเจ้เนี่ยเติมละเจ้ จีนจีนจเตีขนอมยถึงอะไใช่ไหมเปจต่น้จเปตน้วจเปนมตดเละจนอยจีนนติมนีตเขาละจ่นจเนียจะกปผัปัวจีตอมาละจีติดกบล้ผากบนะสยจขอตอนจีเนี่มาเลือดจีเนี่ชนเียัปิชวปิดชจีเนี่มาเลือดตเลขหน้าน่าได้ชิวกเคยขอไปตมกับชิผากกบสยามจะขอแตจะน้องหนเลยือเคติมกับชิเทียนสยามจีกูติมตียวตัวหงเดงนะนะตัวน ตีบเราอนจิตถอนอนจิตเนมเตานี่ตุ่มเบสตองตุ่มนอมันเน้นส้นตุ่ณนะตุ่มนอนมันน้นตานี้ตุ่มเบสตองวันี่ตึมบักจอหนะไอ้มุนเงี้ยเียโหนะอย่ากจิตนี่เที่เลยตึมเตานะจิตถอนี่ต <UC S> ึมนนตานนี่ตุ่มเบสตาจอนอน้อนนจีนบ้านนอนนี่ตยเนี่ตุยเมียวจอยางนี่ตจนี่ตุยเมียวจจีนี่ไปอยู่อร่อยซอย่างคุณตตัจบต่วตอตาจีบคอยู่กับจื้อจีเพื่อกูตยเติมตาลีเน่ยอยากจีนี่โจนี่นอนตาจีน ปตามากุตุมเบนมาตุลังกอนะตสเนตตกตตมาตาตตมเนกชิพันยงกระนะโอเคเจมบ้านอจีนี่มซตเลยสอนี่มสตแกเราสนะโอเคนี่ติบเจดนโอเคบ้านอจนี่ยต่อเตตุกตัวอหานเนี่ยนะเลยสาตุงกันนี่สตงนะตัวอหัเอนอย เจนนินดอนดนดอนดังต่อนาะเนี่ยเจนนินโตตุลาหับนเนนินม่ตุลาหานอเดวนินโตตุลาหบโตตุเล่นาะอย่าตาเาเปตุเล่สีอาตเราไตุเล่เนาะเจเจนี่ยืมยางเลยตัวอ่าเนี่ยยืมยางเราตัวเจโทอนี่ยยืมยางโตเรยนอนเจเนี่ยมันครอบใจเลยเสียนะแต่ฉีนองเจอโทรศัพติปเะไอ้ปตานเต๋อเจนตุเล่แต่ยเตเราตกนอนะาอืม ตัวเลยอเตอเราตัวขนนอน้าตัวเลย่อเต๋อเรามันตัวขนนอจีนี่มอตัวเล่นเนอสแลกเนอคัปปี้ตัวเล่นเนอตัวเล่นน่ะมันนี่ซอจื้อมาเอาใจละบกเขียนอันนี่เอาจาระบกจีตัวเล่นเนตาจีนี่จะร้ายจีน่ะนะย้อนจองเตอจุกคัปปี้ตัวเล่นเนอเขเจียนะคัปปี้ตัวเล่นเนอเขเจียจีนี่มันโม้างอิเท็กเชียลอย่างนี้มันเปิดรูเบาเซอร์เชียหัวองสต้องเราเตาอย่างนี้มันเปิด เชื่อเราเตาภาษาจะเน้นมันโตจะเื่มเกมฟีไฟายนะภานี่โชว์ภาษาไทยเราเตาภาษาบล็อกเราเนะกูโชว์ภาษาอังกฤษเยอะนี่นี่เด็กชิสเตอร์เราต่อภาษาอังกเนี่ยกูเติรกเกี่ยวกูนะนเติมเติมเกมนะซื้อเราเตากูแค่จะเื่มเกมนะซื้อเตาเติมเกมนะจีนนี่เติร์ตตัวเว็บเราตัวนี้นะอ่าตัวใหญ่ลิ้นอซื้อกูเขียนง่ายๆตัวนี้จะเล่นต่อไม่ไมีไอ้นะซื้อเื่มเกมนะซื้อนะ นี่ตเกียวอนอสอเลเตอร์นะเกนี่ตอกยวจะเติมเกมนะ่นะนี่ตเกีวอนอสจีนี่ก็อินเตอร์ในนี่เดี๋ยนี่ต้องนี่ตอร์จนตอกนายอติตัวเว็บลอรินนะแต่ชีโอจีนเติตัวเว็บลอรินตัวนี้นะนะจนี่มึติเกี่ยหวสุดยอดนี่กูเขนเดอร์สุดยนี่ตเก็บไปหัโอเคถอดรลอรินเลยน้อจินบ้านนอจนี่อยู่ปิดปิดเปียกนกตาจบ้านนอจีนเลยนี่จะฟรีไฟอะนี่เติมตัวฟรีไฟนะจนบ้านนของนะ กะจีตนเอาเยแต่เฟซบุ๊กหอไอผู้เล้นผู้ไอดีนะจีนี่มึ então, <ilim> งจนจงเต็นนี่มึงตัวไอดีเสีอย่างตัวขอแจะเป๋วเล่นดอนนี้ตัวไอจีจงซื้อนะโอเคจินี่มึงจิมตัวไอจีจีเราจะกอดตัวไอจีผู้ลิ่นนะนะจินี่ตอนน้ตัวไอดีผู้ลิ่นตัวเสียอย่างตัวขอว่าเนี่ยนะเน้นตัวไอจีจัดจินดาตัวน้อยาหลงเงาตัวน้าเลือกทลินท้าทุนเงานาะจีแอปตัวหนึ่งเลยอีส่วนส่วนมันตัวไอดีอยางอีส่วนส่วนอีจ้าอ อีส่วนส่วนอีวยอีเปโอเคตัชมาตัดชืนมาเลยตล้วนี่ยมนีตัวอยู่ก e ับอยู่ใหม่นะนี้จุตีเขาใหม่ทื่อนะอ่า e น e ี่ต e ีเขาใหม่ทื่อนะจเงอมม่วนี่จอนี่อ e ้วนนะจจนี่กันี่ใหม่ไปเชปอเกปออุนนี่ใหม่ก็มันนี่ที่เขาสระบบลายที่กูยงกเขาสระบบลยะประเภช่ยาโอเคตชนี่มชลมเบนะจังจังชนี่มชลมเบนะ sẽ luôn Bay bật trâu nè ta chỉ nó chỉ giờ luôn trâu lỡ nó chỉ nên mà tiệm nè giờ chỉ trâu nên sót tiệm nè yêu đi luôn trâu rồi luôn trâu rồi ta chỉ mà gì là luôn gì nè chỉ nó chỉ nó cụ cho khó tiền nên trâu นี yeah. ่มันก็ไกลนาฟีไฟเนาะนี่มันติดตัวกันแล้วนะนี่มันติดตัวเดือดรู้ว่าลุมบอกเนาะนะอ่านี่มันติดตัวลุมบอกเลี้ยอนนะนาะอ่านี่มันติดตัวล้มบกเลี้ยอนนะนะนี่ติดตัวห่อเชียงบ้านนะจีนี่มันกั่วปีตัวต่อหน้านี่จองจงกั่วปีตัวเนาะนี่กั่วปีตัวเน้อคั่วปีตัวกระทันต่อจอนต่อแลนวนะจ้ะจอนต่อต่อมันนี่ชิวานะอ่อจอนตัวเล่นอะไรเลยจ้ำอ๋อจะโกนต่อต่อซะนะจีนี่มันมันตัวเนาะจะามูเขียขวนจีนี่วางโตซะนะ อ่าน่บางตัวจิเ <People> okay. right น้่มุยิ Nossa ่งยเลยสุยอดโอเคไล่นะนี uti, ่มุย <mae> ิ่งตัวจิตถเทานจโตนะโตจได้ใช้จีนงกาตอนนี้ตุจอตจีโตแพดหมดสุมยอดดี่จนะอย่าลืมทึกคนเข้าชร์ยดิจิตนาลคอมเมนต์ตัวกูมาแต่ก้าเต้ตัวนี้สวยเด็ดส่วนตันะเดี๋ยวไปจ